คลิปนี้มีคำหยาบคายและการตัดต่อที่โคตรครินจ์ใครที่พร้อมจะดูก็ดูได้ ส่วนใครไม่พร้อมปิดคลิปแม่งไปเลย เรากำลังเล่นเกม Spider-Man นะครับผม Spider-Man ภาค 3 เกมโคตรเอ๋อ ถ้าผมมีตังค์นะผมจะไปซื้อ PS5 แล้วก็มาเล่นเกม Spider-Man นะครับ อะไรนะเอาไปไหน เอาโอ้ยเหี้ยเหมือนโจรเลย Spider-Man กู เอาแล้วตัด อ้าวเย็ดแม่ไม่มีเน็ตพ่อเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ผิดพลาดหนักเลยครับเมื่อกี้ เออจัด โอเค สอนที่อะไรกูไม่สน Let's go หนูบ่น้อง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  เจอพี่ดิ เจอพี่ดิตีลังกาดิน้องหนูบ่ หนูบ่น้อง อยู่ไหนอะหนูบ่น้อง เจอพี่ดิหนู น้องหนูบ่น้อง น้องหนูหนูบ่ นี่ไงน้อง ไอเกมนี้มันโฆษณาเยอะชิบหายสัตว์เอ้ยกูจะไม่เล่นเกมนี้แล้ว ต้องแคสเกมมันนะ ผมจะไม่เล่นเกมนี้ตลอดชีวิตแล้วโฆษณาเยอะชิบ โอเคจะวันนี้ตีลังกามาแล้ว แตกไปดิ เอาอ๋อยังเหลือ อ๋อตีลังกาตายเลยอ่ะ เกิน ปีนเล่นละ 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 กระโดดเล่นละ กระโดดเล่นละ เฮ้ย ไวลาอยู่นู่น จ้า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  อ่ะกูตีลังกาต่อให้มึงเลยอะ อะไรกูอยู่นี่ สุดหล่อ สุดหล่อพี่อยู่นี่ แตกไปดีน้องแตก โอ้ยเชี่ยเกมนี้แม่งโฆษณาอุ้ยบิ๊กบอสป่ะน้องบิ๊กบอส บิ๊กบอสป่ะน้องเตลังกาเลยอุ้ยอุ้ยคามุยคามุยคามุยเหรอน้องคามุยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยปีนก่อนสไปเดอร์แมนละ วิว มาดูลักษณะสไปเดอร์แมนกันนะครับ โคตรทรงโจรอะเย็ดแม่ โคตรทรงโจร วันนี้ครับ ตีลังกาไปแล้วก็จังหวะนี้ sky kick sky kick อันนี้ผมเบียวครับโทษที โอ้ไม่ขยับไม่ขยับ แตกแตกไอ้น้อง แตกดิน้องอู้อู้อู้กูตายแล้ว แตกดิน้องโอ้โหเชี่ยบิ๊กบอสแม่ง บิ๊กบอสจริงอะไรอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดกันกระโดดกันอย่างรอด น้องไก่ว่ะน้องมาพี่แอบมุมแล้วน้อง Come on man โอ้โหเชี่ยมันมีกรอบป้องกันด้วยตายแตกโอ้โหกูจะแตกแล้วนะ คิงพินนะครับ ชื่อคิงโอย ฆ่ากูดีกว่าขนาดนี้ มา แตกนะครับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โฆษณาเยอะมากครับ ไม่เล่นแม่งแล้ว